ใกล้เลยครับใกล้เลย ซูมไม่ได้ครับสั่น
คุมยากเลยนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องเข้าใกล้ที่สุด
เข้าไปหาเขตสัก เมตรพอ เข้าไปเลย
น้องๆออกเดินทางแล้วนะครับ เหมือนจะใกล้ถึงแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แต่ก็แต่ก็ยัง แต่ก็ไม่ใช่นะมันมีอีก
ขาวเลยพี่นู่น
อ่าครับ
ที่เป็นหญ้าแดงๆครับต้องงานอยู่ตรงนั้น
เราแบบนี้ไหม เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่ ไปแล้ว
โอ้ยเปลี่ยนนานแล้วพี่พังอ่ะดูนี่ ไม่ทันแล้ว มาบอกตรงนี้เลย
ลองแล้วลองแล้ว
นั่นกำลังสวยแบบนี้เปิดหน้าไว้เลยไหมได้ไม่ต้องเปิดเที่ยง
จัดเลยพี่
เปิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนี้เสร็จแป๊บนึงก่อน
โอเค
ก็จะวิ่งเหมือนลักษณะเหมือน หน้ากระดานเนาะ แล้วก็มี
ตอนแรกก็ออกมาเป็นแถว
ใช่ออกมาเป็นแถวแล้วก็จะ
ด้วย กระแสลมกระแสน้ำด้วย
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่เรือยางข้างๆทั้งสองฝั่ง เร็วอยู่นะเมื่อกี้ออกออกมาแป๊บเดียวเอง
ออกมา ประมาณ สิบนาที
ลมดี ผู้การครับวันนี้ถือว่าโอเคไหมครับ
โอเคครับโอเคมากเลยครับลมประมาณแปดน็อตแจ๋วเลยฮะ
แจ๋ว
ลมดีแล้วแหละนี่คือลมดีแล้วแหละลมกำลังเล่นเลย
กำลังเหมาะ พาชมฝีมือน้องๆครับฝึกแค่สิบวัน
ไปทางขวานะเป็นไปทางขวาครับน้อง
ฝึกฝึกแค่สิบวันนะ จากคนไม่เป็นอะไรเลยนะ
โอเค
ถ้าเป็น
ตรงตรงเล็งระบายลำสุดท้ายว่าแค่นี้
ถ้าเป็นถ้าเป็นเราอะ
วนอยู่หน้าหาด
บรรยากาศดีมากทะเล อยู่ที่จังหวัดระนองนะฮะ
อ้อมอ้อมไปอยู่ลำใบลำใบลำนู้นนะ ลำไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดหน้าหน้า
ได้ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรถ่ายก่อนเลยค่ะเดี๋ยวพี่จีน
จะเอาแล้วบอกนะพี่
ได้ค่ะ
นี่ เปิดชูมือหน่อย
ละละมานี่ละตะโกนบอกเด็กว่าเป้าหมายคือนู่นคือปลายแหลมนู้นไม่ใช่มาทางนี้
จะเข้าตรงนี้
เออเป้าหมายคือปลายแหลมกูจะไปยังนองนู่น
นู่นใช่ไหมครับ
เออครับปลายแหลมเลยนะตะโกนบอกเด็กว่าเป้าหมายคือตรงนู้น
ตาตาตาโอ้ไปยินนาโอ้
ให้ขยายใบออกไปอีก ขยายใบ
แย่แย่แย่
ขยายใบออกไปอีก
น้าเท่าบ้าแย่แย่
ขยายใบออกไปอีกขยายใบไม่ใช่ขยายใบ
แย่เลยแย่แย่ โจโจเอ้แย่แย่ โจโจโจสวยเตเน่เน่เซ่สวย
นี่แหละคือความท้าทายของทางนี้แหละ
แล้วแล้วคนนู้นนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบอกครับเดี๋ยวจะไปบอกมัน ขยายใบไปนักเรียนขยายใบไป
แย่
ขยายใบขยายใบไปอ่า
โจโจโจชดไล่โจโจชด
เร็วๆเลยนะฮะ อาจจะมีความสับสน
ไปไปไปลำนู้นต่อเลยครับไปลำนู้นต่อเลย
มีน้อง
ช่วยตะโกนแบบเมื่อกี้แล้วก็ให้พี่เขาพูดเป็นภาษาพม่าอีกทีนึงพี่เจหันมาเก็บตอนนี้หน่อยค่ะตอนที่แบบว่าสั่งอ่ะ ได้เห็นแบบว่าของอันนั้นเอาเอาเอาเสียงกับเอาอันนั้นพี่ ตอนสั่ง แล้วภาษาไทยแล้ว
เอาไปเอาไม้เลยเอาไม้จ่อพี่เขาเลยเพราะลงมาตีไม้หัวก็ ไม่ใช่ทีก็ถือเราไม่ต้องเที่ยวแกะไปแกะมาก็ถือไมโครโฟนก็ได้
นักเรียน
ตัวนี้ถ้าเปิด
เป้าหมายไปทางโน้นครับปลายแหลมไปทางซ้าย
อ่าเต้าตาโอ้ตัว
ไปทางซ้ายไปทางซ้ายอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขยายใบอีกขยายใบอีก
แย่แย่
ขยายใบออกไปอีก
โจแล้วรถในรถเป้
ขยายใบออกไปอีก นู่นเป้าหมายอยู่นู่นตามองนู่นอ่าปลายแหลม
ได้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 
ใบเยงนองพอยใบเยงนองพอย
ไปยินเอาไปยินเอา
อ่าทางโน้นโอเคขยายใบอีกขยายใบอีก
โจเลยโจเลยโจโจแย่แย่
อ่าโอเคกูดกูดนั่นแหละ
เก้าเด้เก้าเด้
โอเค
เก้าบีเก้าบี
โอเคไปงุ้นเลยตรงไปงุ้น ใบเยงนองพอยใบเยงนองพอย
ไปยินเอาเนาะ
โอเคเรือหยุดครับให้เด็กแซงไปก่อนครับเราบังลมเขาเราบังลมครับ
ไว้จะไม่สูง
โอเคเยี่ยมอ่าใบเยงนองพอย
ไปยินเอาเนาะเด้เด้ งานงาน เฮ้ยแบะแบะใช่แบะใช่ โอ้แบะใช่
บอกทางซ้ายบอกทางซ้ายอ่าไปทางซ้ายอ่าโอเคนั่นแหละบอกบอกพยายามไปทางซ้าย
ไม่ใช่เออโอ้ย ยาบียาบีเออ
บอกบอกว่าไปหาเรือครูแอ๊กครูแอ๊กครูแอ๊ก
ဆရာလေးပေါ်မှာဆရာရှိတယ်နော်ဆရာစီကိုတော့ပါဟို
เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันดันขึ้นน้ำมันขึ้นอยู่น้ำมันดันเพราะเด็กมันจะรีเวมาทางขวาหมด เด็กเด็กเขายังไม่รู้จักรีเว ข้างหลังมีอีกไหมอ๋อโอเคครูหินคุมอยู่
เขาโอเคไหมพี่
อ่าอยากไปมุมไหนต่ออยากไปมุมไหนต่อ
จากตรงนี้
ไปด้านหน้าไหม
โอเคด้านหน้าก็ดีครับโอเค
ไปนี่เลยครับช่องนี้เลยช่องนี้เลยเราแซงไปช่องนี้ก่อนแซงไปช่องนี้ก่อน
พี่ขึ้นได้เลยนะพี่ขึ้นได้เลยนะ
ค่ะได้ค่ะ เปิดได้ไหมพี่เจเปิดหน้าได้ไหม
ชมบรรยากาศกันครับ คือครั้งนี้จะเป็นขาไปเนี่ยเป็นน้องๆชาวเมียนมานะครับที่จะไปเกาะแล้วก็ส่วนน้องๆคนไทยเนี่ยจะอยู่บนเรือ อยู่บนเรือแล้วก็จะไปลงที่เกาะแล้วก็จะ ให้น้องๆชาวไทยเนี่ยหลังจากรับประกาศนียบัตรเสร็จแล้วเนี่ยก็ล่องกลับครับ นะฮะ ก็เหมือนกับว่าเพื่อนไปส่งเพื่อนนะฮะเพื่อนไปส่งเพื่อน เป็นโครงการที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ดีจริงๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกแค่ประเทศของเราเด็กประเทศของเราครับ ทางฝั่งพม่าเขาก็เห็นด้วยแล้วก็ส่ง น้องๆชาวเมียนมาเข้ามาฝึกฝนร่วมอบรมกับ การเล่นเรือใบด้วยนะครับ ส่วนความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับทุกทุกคนที่อยู่บนเรือ มีชูชีพนะครับแล้วก็เรือ safety เรือยางขนาดห้านะครับ โดยการดูแลของกองทัพเรือนะครับ สวยงามครับทะเลระนองนะครับ อ่าทางนู้นทางนู้นก็น่าจะเป็นพระประภาคารนะครับของ แล้วก็ที่เราจากมาก็น่าจะเป็นตรงนั้นนะทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่าเป็นตึกตึกทางฝั่งตรงนู้น นะครับ ตอนแรกน้องๆออกอะผมคิดว่าไม่ทันแล้วทุกคนจริงๆผมคิดว่าไม่ทันแล้วน้องออกเร็วมากแล้วก็เรือมันไปเร็วมากอะมันเหมือนใกล้จะถึงแล้วแต่จริงๆพอมาอยู่กลางทะเลจริงไกลครับผมเชื่อแล้วว่าห้ากิโลครับ ตอนนี้ทีมข่าวก็อยู่บนเรือนะครับแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศของน้องๆครับ แล้วพอน้องๆเดินทางถึงฝั่งแล้วเนี่ย ถึงบะเยงนองพอยต์แล้วเนี่ยน้องๆก็จะเตรียมตัวรับ ประกาศนียบัตรนะครับ รวมถึงอาจจะมีการโชว์ของโค้ช เป็นน้องๆเหมือนกันแต่ว่าเป็นรุ่นพี่นะฮะซึ่งโตกว่านี้นิดนึงนะครับเป็นรุ่นพี่เป็นโชว์เรือใบอาจจะมีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ต้องติดตามดูนะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่ง บ้านเราฮะประเทศไทย นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง นี่เมียนมานะครับ <coughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยจากที่ พี่ป๊อปนะครับ คน หนึ่งในคนเริ่มโครงการนะครับก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้พม่าเปิดให้ท่องเที่ยวแล้วนะนะครับ ก็สามารถเข้าได้อย่างถูกกฎหมายนะครับแล้วก็ มีเกาะหลายๆเกาะเลยที่น่าเที่ยวน่าชมนะครับ ซึ่งจุดที่ อ่าเป็นการข้ามเกาะระหว่าง ฝั่งไทยและพม่าเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ใกล้ที่สุดแล้วก็เป็นจุดที่ ปลอดภัยที่สุดง่ายที่สุดนะครับ ซึ่งยังมีตาสแตมป์อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเรือข้างหน้า นี่เดี๋ยวเราคงจะไปวนดูท้ายขบวน สวยครับสวยบรรยากาศดีบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้เห็น น้องๆที่ฝึกแค่สิบวันน่ะมาล่องเรือใบอ่ะซึ่งกีฬาเรือใบเนี่ย มันเข้าถึงก็ค่อนข้างค่อนข้างเข้าถึงน้อยนะครับในคนถ้าไม่ใช่ สายที่ทะเลจริงสาย surfboard สาย สายลูกทะเลจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้มาเล่นส่วนใหญ่ก็จะไปดำน้ำกันซะส่วนใหญ่จะชมโลก ใต้น้ำกันซะส่วนใหญ่แต่อันนี้ครับเป็น ล่องเรือใบครับเชื่อมใจไทยเมียนมาครับซึ่ง โครงการนี้ทำให้ เราเนี่ยได้สานสัมพันธ์กับเมียนมาอย่างเหนียวแน่นแล้วก็รวมถึงได้มิตรภาพอะไรหลายๆอย่างครับอีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระนองด้วยนะฮะ อ่านี่น้องๆคนไทยอยู่เรือลำนู้นฮะ อ่าอยู่เรือลำนู้นคือน้องๆคนไทยเนี่ยจะนั่งเรือลำนู้นไปแล้วก็จะไปลงที่นู่นแล้วก็จะล่องเรือกลับนะครับ อันนี้เหมือนนั่งเรือไปส่งเพื่อน เพื่อนกำลัง เพื่อนกำลังล่องล่องเรือใบอยู่
ให้เด็กมันขยายใบออกอย่าใบมันอั้น มันเล่นมันต้องขยายใบออกอีกเยอะเลย
ถ้าสัญญาณตัดไปขออภัยนะครับ
อย่างอย่างวันนี้เป็นวันที่สิบแล้วหลังจากเข้าค่ายตอนนี้คือเด็กๆกำลังแล่นใบจากฝั่งระนองมีเป้าหมายไปที่ไหนยังไงคะตอนนี้
ก็เราตั้งเป้าหมายว่าจะให้เด็กๆเนี่ยแล่นใบด้วยตัวเองข้ามฟากนะครับข้ามแม่น้ำกระบุรีนะครับซึ่งเป็นเชื่อมต่อกับทะเลเนี่ยไปสู่จากระนองนะครับไปสู่ไปยังนองพอยต์ครับซึ่งก็คือประเทศเมียนมาครับซึ่งเป็นจังหวัดเกาะสองหรือที่เดิมเราจะรู้จักในนามของแหลมวิกตอเรียพอยต์ครับ
อืมค่ะดูจากสภาพคลื่นลมวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะความแรงของลม
ก็ถือว่าความแรงลมนี่กำลังเล่นเลยครับประมาณ เจ็ดถึงแปด
อากาศดีนะพี่นะ อากาศดี แรงลมที่ผู้การ อืมที่ผู้การ ที่ผู้การบอกก็น็อตแรงลมน็อตประมาณ เจ็ดแปด น็อตก็กำลังดีกำลังน่าเล่น เจ็ดแปด น็อตนี่กำลังน่าเล่น
ที่เด็กเล่น
<coughs>
เพื่อได้ช่วย
ก็เหมือนกับว่าทางจังหวัดระนองครับก็จะพัฒนา ในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับ เพื่อ เสริมครับ ได้ได้เที่ยวทั้งไทย เที่ยวทั้งเทศนะครับได้ไปชมเกาะต่างๆของพม่า น่าสนใจน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าจังหวัด ระนองนี่ค่อนข้างที่จะ อ่าเป็นก็พูดจริงๆว่าเป็นเมืองรองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ อ่าส่งของส่งสินค้าซะมากกว่าไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับแต่ผมคิดว่าต่อไป จากการสอบถาม จาก ผู้การนะครับจาก อ่าพี่ป๊อปนะครับจากคุณอุนะครับ ก็คิดว่าน่าจะพัฒนาได้ นะครับแล้วก็อาจจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของประเทศไทยได้เลยนะครับ สวยมากๆเลยครับอันนี้คือเราอยู่ที่ กลางทะเลเนาะแล้วเรามองกลับไปในฝั่งไทยเนี่ยสวยจริงๆนะ มันเป็น สมบูรณ์นะเราสมบูรณ์มากๆนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอพี่
เสร็จแล้วค่ะเสร็จค่ะ ได้เหงื่อมาเต็มหลังแล้ว แป๊บเดียวแล้วไปลองแรกเงื่อน ชินแล้ว
โอเคครับ ก็ปล่อยน้องๆเขาล่องเรือใบ แล้วก็ไปจนถึงจุด ไปยังนองพอยต์นะครับตรงจุดนู้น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  นะครับแล้วก็จะขึ้นไลฟ์ให้ดูอีกทีเพราะว่าเดี๋ยวจะมีพิธีการ ทาง พิธีการหลักเลยนะครับในการที่ทางฝั่งทางนู้นนะครับจะเป็น ผู้ว่าของ จังหวัดเกาะสองเนี่ยจะ มอบเกียรติบัตรนะครับแล้วก็รวมถึงจะมีการคืนเรือ ที่ได้ยึดไปก่อนหน้านี้ที่ นักท่องเที่ยวไทยจากฝั่งไทยข้ามไปโดย ไม่ได้รับอนุญาต นะครับซึ่งจากเหตุผลเนี่ยน่าจะเป็นเรือเสียแล้วก็น้ำเนี่ยตีพัดเข้าไปในฝั่งทางนู้นนะครับ ซึ่งเบื้องต้นก็ได้ ส่ง นักท่องเที่ยวกลับคืนมาแล้วแต่ครั้งนี้ครับด้วยโครงการ ล่องเรือใบเชื่อมใจไทยเมียนมาทาง ประเทศเมียนมาก็เห็นด้วยแล้วก็ร่วมกันส่งร่วมกันสนับสนุนนะครับ ครั้งนี้ก็เลยเป็นโอกาสอันดีนะครับสัญญาณที่ดีในการเชื่อมใจกันสองฝากฝั่งนะครับเพื่อนบ้านของเราเอง ก็ถือโอกาสคืนเรือ ด้วยเลยแล้วกันนะครับโอเคถ้าไงเดี๋ยวผมถึงฝั่งนู้นถึงจุดที่เป็นจัดงานทางฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไลฟ์ให้ทุกท่านดูอีกทีแต่ผมไม่รู้ว่า จะขึ้นได้ไหมนะเพราะว่าไม่รู้จะมีสัญญาณหรือเปล่านะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ชมกันตอนที่ถึง อ่าไปยิงนองพอยต์เลยนะครับขอบคุณครับที่